นี่เป็นการทำความสะอาดแปรงโดยการใช้เจลแอลกอฮอล์ ได้รับ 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 อย่างเงี้ย แจกฟรีมาหลายขวดเลย พวกร้านขายอาหารอะไรแบบเนี้ย บางร้านอะที่ว่า เออ เขาอยากช่วยสังคม แจก ก็เลยแจกเจลแอลกอฮอล์ฟรี เนี่ยนะคะ เนี่ย อืม ถ้าเราไม่ทำความสะอาดแปรงเลยอ่ะ มันจะทำให้เกิดแบคทีเรีย พอเกิดแบคทีเรียสะสมในแปรงมากๆ เวลาเอามาแต่งหน้า มันจะทำให้หน้าเราเป็นสิว อืมค่ะ บริเวณโคนของหัวแปรงเนี่ย มันจะมีกาวอยู่ตรงนี้ ถ้าเวลาเราเอาแปรงจมลงไปใน เอ่อ ในผงซักฟอก หรือเอาจุ่มลงไปในน้ำยาล้างจานน่ะ มันจะทำให้กาวตรงเนี้ยเสื่อมคุณภาพ พอกาวตรงเนี้ยเสื่อมคุณภาพปุ๊บ มาเวลาเราเอามาใช้ปัดหน้าเนี่ย ขนแม่งก็จะร่วงกราวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาล้างแปรงอ่ะให้ทำแบบนี้ หนีบ หนีบตรงนี้ แล้วก็เปิดหัวก๊อกล้างบริเวณนี้ แล้วก็ใช้น้ำยาล้างจาน หรือใช้ เเอ่อครีมอาบน้ำก็ได้ล้างเฉพาะช่วงนี้ แล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งแดดตรงนี้ให้มันแห้งแล้วก็เอามาใช้ได้ หรือเอ่อใช้เป็นแอลเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาด ใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบริเวณนี้ ใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบริเวณตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ที่เป็นจุดที่หมักหมมเชื้อโรคต่างๆ ก่อนแต่งหน้าก็ให้ทำความสะอาดใบหน้าก่อนนะคะ ด้วยกระดาษเปียก หรือไปให้ไปล้างหน้าให้สะอาดก่อน แล้วก็ ค่อยมาแต่งนะคะ ก็เช็ดนะคะ นี่ก็แปรงปัดแก้ม ไม่ให้มันเชื้อโรคหมักหมมตรงนี้เป็นใช้ได้อะค่ะ แอลกอฮอล์อะมันก็จะเข้าไปฆ่าเชื้อโรคอะค่ะ ก็อันนี้ก็ใช้วันนี้ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมา แล้วก็ตัวนี้เป็นแปรงแบบพัดนะคะ ก็ก่อนแต่งหน้าก็ทำความสะอาดหน้าสักหน่อย อันนี้ก็เซรั่มนะคะ เซรั่มลดริ้วรอยเหี่ยวย่นสูตรหอยทาก สารสกัดจากสเนลหอยทาก ก็ตัวเซรั่มเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับแผลเป็นจากสิว แผลเป็นจากสิวก็คือว่าพอเรามีสิวแล้วสิวมันยุบเนี่ย มันก็จะทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้นะคะ เออ ตัวนี้นะคะ เป็นเอ่อ liquid liquid concealer เป็นตัวที่ใช้ทาใต้ตาดำโดยเฉพาะ ส่วนอันนี้ก็ซื้อมาจาก ตัวนี้ซื้อมาจากวัตสัน มันจะมีสัญลักษณ์ซื้อหนึ่งชิ้นแถมหนึ่งชิ้น เพิ่ม เพิ่มหนึ่งบาท ได้มาสองอัน มันก็จะเป็นโทนสีเอเชีย ก็โทนเหลือง ก็ทีนี้ก็จะมาทารองพื้นอะ โดยไม่ใช้ฟองน้ำ เพราะว่าตัวฟองน้ำเนี่ย เราการที่เราใช้ตัวฟองน้ำแต่งหน้าเนี่ย ถ้าฟองน้ำอะเราไม่ทำความสะอาดเลยอะ มันจะเป็นจุดหมักหมมของเชื้อโรค แล้วเมื่อนำเอาฟองน้ำเนี่ยมาชุบกับตัวนี้แล้วก็ทาหน้าเนี่ย มันจะทำให้เป็นสิวค่ะ ก็วันนี้จะแต่งหน้าแบบเด็กๆนะคะ แต่งหน้าแบบเด็กๆ ใช้แป้งเด็กแต่งหน้า เราจะมาใช้แป้งเด็กแคร์นะคะ สูตร Blink นะคะ สูตรนี้ Blink ก็จะเป็นเนื้อแป้งที่เอ่อมีกลิ่นซากุระเป็นสูตรผสม บี บี นะคะ ก็จะสูตรสีเนื้อ สีเนื้อ ก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะ แปรงหัวตัด แต่งหน้า ก็ใช้นี้นะคะ อันนี้หัวข้อของคลิปวันนี้ หัวข้อที่จะทำคลิปวันนี้ก็คือ ฝันเห็นขนมกองโต แปลว่าอะไร ฝันเห็นกองผ้ากองโต แปลว่าอะไร แล้วก็ก็อันนี้ใช้แป้งเด็กซากุระนะคะ แต่งหน้า แปรงแต่งหน้าจะต้องมีหัวที่นุ่มนะ หัว หัวแต่งหน้าควรจะมีความนุ่มนวล เพราะว่านี่คือหน้าของคนไม่ใช่กระทะ แปรงแต่งหน้าควรจะมีขนที่นุ่ม ก็อันนี้เป็นแป้งเด็กนะคะ แป้งเด็กแคร์กลิ่นซากุระ เป็นสูตร บี บี ค่ะ สูตร บี บี ก็คือว่ามันจะผสม สูตร บี บี เนี่ยก็คือมันจะผสม เอ่อ ตัว บี บี ครีม บี บี ครีม ไม่ใช่ครีมรองพื้นอะ ตัว บี บี ครีมอะ มันจะเป็นสีแบบ มันจะเป็นสีเนื้อเนื้อหน่อยอะ มันจะสีมันจะออกเนื้อเนื้อ เวลาจะไปจ่ายตลาดอะ พวกแม่บ้านอยู่กับบ้าน มีผัวเลี้ยง อยู่กับบ้านนะ แม่บ้านอยู่กับบ้านมีผัวเลี้ยงอะ ไม่ต้องทำอะไรมากหรอก ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ทาแป้ง บี บี อย่างเงี้ย แล้วก็ทาลิปมันแค่เนี้ยพอละ เพราะว่าตัว บี บี ครีมมันจะช่วยกันแดดได้บางส่วน มันไม่ใช่ครีมกันแดด แต่มันกันแดดได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมี เอ่อ แป้ง แป้งเด็กสำหรับแต่งหน้า แป้งเด็กที่ใช้สำหรับการแต่งหน้ามันจะมีหลายสูตร มีหลายสูตรนะ มีหลายสูตรเลยแหละ ก็จะเนียนนะคะ ดูแบบรอยสิวนะคะ ก็จะหายไปนะคะ มันก็จะดูเนียนนะคะ รอยสิวก็จะหายไป ส่วนบริเวณตรงเนี้ยไม่ต้องไปทาแป้งเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ ใช้อย่างเงี้ยทาตา ก็ว่าจะลองสีเขียวอ่อนดีไหม ใช้สีเขียวอ่อน ทาเบาๆ ทาบางๆ หรือจะใช้เป็นอายแชโดว์แบบครีม เป็นครีม อันที่จริงตัวนี้เอ๋ใช้ทาขนตาด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบครีมอะเราใช้ทาพวกขนตาอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน ก็จะทาเปลือกตาบนนะคะ ด้วยแปรงแบบนี้ วันนี้เราจะมาใช้สีโกลเด้น สีทอง โกลเด้น สีทองอมน้ำตาลเข้ม ทาเปลือกตาบน แล้วจะใช้แปรงอีกอันหนึ่งนะคะ สีชมพูอันนี้ ทาเปลือกตาล่างด้วยสี สีน้ำเงินน้ำทะเลนะคะ ตัวนี้สีน้ำเงินน้ำทะเล แล้วก็จะทาแก้มด้วยสีส้ม ใช้สีส้มค่ะ ตัวนี้ ใช้ตัวนี้กับตัวนี้ ด้วยแปรงอันนี้นะคะ ที่เพิ่งซื้อ สำหรับผู้หญิงที่หน้าหน้าบาน เอ๋ไม่ใช่คนหน้าบานนะ เอ๋เป็นคนอ้วน ผู้หญิงอ้วนจะมีเนื้อที่แก้มเยอะ มันก็เลยทำให้หน้าดูบาน ดูบวม บวมบาน แต่จริงๆไม่ใช่คนหน้าบาน เราก็ต้องไฮไลท์นะคะ ตัวของนักเก็ตนะคะ นักเก็ตเป็นไฮไลท์ เป็น เป็น shading แล้วก็ไฮไลท์แก้ม สีนี้ สีนี้ สีนี้ใช้ไฮ สีนี้ สีนี้ สีนี้ใช้ไฮไลท์ ไฮไลท์แก้ม แล้วก็บริเวณจมูก แล้วก็ไรผม ก็จะต้องใช้แปรงอีกอันนึงมาไฮไลท์แก้มนะคะ สีขาว สีขาวจั๊วจั๊วเนี่ย ใช้ไฮไลท์จมูก ก็ ส่วนคิ้ว คิ้ว เออ ถ้าคิ้วเราสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราเขียนคิ้วเข้มเกินไปอ่ะ มันจะทำให้หน้าดูแก่ ถ้าคิ้วเราสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมากก็ได้ แต่ทีเนี้ยเอ๋จะเติมหางคิ้วให้มันคมขึ้นนิดนึง นี่นะ ก็จะเติมให้มันหางคิ้วคมขึ้นหน่อยนึง เออ ก็จะคมขึ้นหน่อยนึง นี่นะ แล้วก็ คิดว่าพอแล้วนะ อืม นะคะ เห็นไหม สีส้ม ส้ม คลิป ในส่วนของเส้นผมนะคะ วันนี้เราจะมาบำรุงผมกันด้วย เจลว่านหางจระเข้ ซึ่งตัวนี้เอ๋ใช้มาหลายครั้ง ถ้าคนไหนอ่ะที่ตามดูคลิปของอาจารย์เอ๋เนี่ยจะรู้ดีว่า คือเอ๋อ่ะชอบใช้เจลว่านหางจระเข้อ่ะแต่งผมแทนเจลแข็ง เพราะว่าตัวว่านหางจระเข้เนี่ยมันจะมีสารในการบำรุงเส้นผมที่ ที่มีในพวกแชมพูครีมนวดผม แชมพู แชมพูสูตรว่านหางจระเข้ ครีมนวดผมสูตรว่านหางจระเข้ ครีมหมักผมสูตรว่านหางจระเข้ หรือแม้แต่ครีมขัดตัวนะคะ ครีมขัดผิว ครีมขัดตัวสูตรว่านหางจระเข้ ทีนี้มันก็เราใช้จนมันใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้ให้มันหมดไปเลยนะคะ ก็จะใช้ลูบเบาๆเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนที่ไว้ผมยาว สำหรับคนที่ไว้ผมยาวก็ควรจะตัดปลายผมทุกๆสามเดือน เส้นผมของคนเราเนี่ยนะคะ มันจะมีวัฏจักรของมันอยู่แล้ว เส้นผมของคนเรามันก็มีวัฏจักรของมันอยู่แล้ว แล้วก็ เออ ตัวเราเองอะ เราก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมากก็ลูบๆก็พอแล้ว อืม คนที่หนังศีรษะมันอะ คนที่หนังศีรษะมันอะ คือคนที่ผมร่วงเยอะ ผมถ้าเราไม่อยากให้ผมเราร่วงมากอะ เราควรรักษาหนังศีรษะเนี่ย ไม่ให้มันมัน วิธีการรักษาก็คือการสระผมเนี่ยแหละ จะใช้แชมพูสูตรมะกรูดก็ดีนะ แชมพูสูตรขิงสูตรมะกรูด หรือถ้าคุณผมร่วงเยอะเนี่ย เอ๋แนะนำให้ใช้แชมพูสูตรผสมดอกอัญชัน เพราะดอกอัญชันเนี่ยมันจะมีสารเนี่ยที่ช่วยกระตุ้นรากผมอะ ที่กระตุ้นหนังศีรษะเนี่ยให้ให้ผมอะมันงอก เพราะว่าเออนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะเอาดอกอัญชันไปสกัดให้มันเป็นสารสกัดจากดอกอัญชัน แล้วเอามาทำเป็นยาปลูกผมขาย ก็จะมีหลายยี่ห้อ หลายยี่ห้อนะคะ อันนี้ก็จะหมดแล้วก็ใช้ให้มันหมดไปเลย ก็เอามาบำรุงเส้นผมนะคะ เพราะว่า อากาศมันหนาวอะไรแบบเนี้ย อืม อากาศมันหนาวผมก็จะแห้งด้วย แล้วก็ ใช้ทามือได้ ถ้าทามือ ทามือ ใช้บำรุงผิว โอ้ ผิดอัน อันนี้มันตัว shading อันนี้มันจะเป็นตัว shading เพราะว่าเอ๋จะจำได้ถ้าเป็นก้านขาวเนี่ยจะว่า shading แก้ม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทาแป้งธรรมดา ก็ใช้แป้งเด็กแต่งหน้าค่ะ ออกมาก็จะดู ดูแบบดูหน้าเด็ก ดูใส ดูน่ารักอะไรแบบนี้นะคะ ดูหน้าเด็ก ดูใส ดูน่ารัก แล้วก็ ใส่มงกุฎ อะไรที่เราทำแล้วมันไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะค่ะ ถ้าสิ่งที่เราชอบแล้วเราทำแล้วเรามีความสุขแล้วมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครเราก็ทำไปเถอะค่ะ